愛だとか夢だとか形のない不確かなものだから、君はまたそれを見つけられない。僕たちは繰り返す、傷つけて傷つ
スターシード、アスニアトリガー。
คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะครับ ล็อกอินเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยวันนี้แอดเพิ่งจะล็อกอินเข้ามาก็มีรางวัลมีอะไรก็รับให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยทุกวันที่เรารับล็อกอินเข้ามาเนี่ยเราจะได้อย่างนี้เลย น้องคานาตะ แจก200 Star Bit ทุกวันนะครับเสร็จแล้ว แอดจะเข้าไปดูว่า มันมีอยู่ว่าเราต้องการอะไรเอ่ยโปรไซออนเนี่ย มันมีให้เราเลือกว่าเราต้องการโปรไซออนตัวไหนเราจะเลือกได้ แต่แอดจะลองดูนะว่าแกนวิเคราะห์เนี่ย อะไรเอ่ยโปรไซออนที่เราต้องการ เฮ้ยต้องการลาเชล ลาเชลนี่ไงลาเชลต้องการ SSR 2 ชิ้นนะครับ ต้องการ SSR 2 ชิ้นเราไปเอาลาเชลไว้ดีกว่าเนี่ยลาเชลเนี่ย อีก2ชิ้นเนี่ยลาเชลนี่มันมายากนะครับ ไปรับลาเชลไว้ก่อนเลยดีกว่าตรงนี้ครับมันตรง วิเคราะห์ เนี่ยวิเคราะห์โปรไซออนเนี่ยครับนี่วิเคราะห์โปรไซออน ซึ่งเราวิเคราะห์ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันก่อนแล้วเราก็เขาให้เลือกเป้าหมายปกติแล้วเนี่ยวิเคราะห์เนี่ยเราวิเคราะห์โปรไซออนท่านใดเนี่ยเราก็จะได้ ท่านนั้นนะครับ น้องเราวิเคราะห์น้องอะไรไว้เนี่ย เราก็จะได้ คนนั้นแต่ว่าอันนี้เขาให้เลือกอันนี้เป็น เหมือนจะเป็น แพทใหม่นะครับให้เลือกได้ เฮ้ยเรียกลาเชลอยู่ไหนนะลาเชลว่า มีให้เลือกหรือเปล่าลาเชลน่าจะเอ้ยไม่มีลาเชลอ่ะ เฮ้ย มีไอตัส ชาเล่ ลาเชลไม่มี เอาแล้ว ลาเชลไม่มีในเมนูให้เลือกนะครับเอาแล้วไง เอาแล้วไง พอลาเชลไม่มีเราจะไปเลือกใครดีเดี๋ยว เราจะไปเลือกใครดีเข้าไปดูหน่อยครับเราไปเลือกใครดีด้วยว่าโชะเดียวให้มันใช้ประโยชน์ได้อะ เมื่อลาเชลไม่มีเนี่ย LR 1ไป LR 2ยูริเซีย ยูริเซียมีไหมยูริเซียเรามี1เราต้องการอีก1เอาไปรับยูริเซียเลยก็แล้วกัน ไปรับยูริเซียเลยนี่ รับเลยยูริเซียเมื่อกี้เห็นแวบๆมีอยู่นะ เราพัฒนายูริเซียก่อนเลยเพราะเธอเป็นสาย support นะครับนี่ เรารับท่านนี้เลยรับยูริเซียเลยเริ่ม อ้าว เฮ้ยกลายเป็นวิเคราะห์ใหม่อ่ะ อ๋อคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับแอดเข้าใจผิดแล้วแสดงว่าพอเราวิเคราะห์แล้วเนี่ยพอได้เต็ม90รายการเนี่ย เขาก็จะจัดให้เราโดยอัตโนมัติเลย นะให้เราโดยอัตโนมัติเลยปั๊บ เข้าล็อกเราไปเลยนะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะวิเคราะห์ใคร จะวิเคราะห์ใครใหม่นะครับ เลือกจะวิเคราะห์ใครใหม่ แล้วก็วันละ3เอ้ยถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเลือกได้ว่าเราจะวิเคราะห์ใครนะครับต้องไปเลือกใหม่แล้วอ่ะ โอเค เป็นอย่างนี้ไป แหม นะฮะ ก็อย่างนี้นะครับเกมเราก็ยุคนี้นะก็เล่นไปทำความเข้าใจไปแต่ยังไม่ยากนะครับไม่เหมือนเกมสมัยก่อนซึ่งโอ้โห เล่นไปแล้ว ต้องมีคู่มือไม่มีคู่มือไปไม่เป็นเลยนะฮะคู่มือนี้เป็นเล่มๆเลยอะ อย่างคาบาวเนี่ยคู่มือมี2เล่มเลย นะฮะอันนี้เขาก็รับรางวัลแล้วก็ สั่งรางวัลใหม่นะครับสั่งส่งกองกำลังใหม่นะครับ นี่ ทีนี้ก็อะไรที่รับได้นะฮะรับไปเลยทุกวันจะเป็นอย่างนี้ครับทุกวันจะเป็นแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวแอดจะข้ามไปนะครับรับตรงนี้หน่อยเดี๋ยวจะข้ามไปแล้ว เนี่ยรับเสร็จแล้วเราก็มีที่ช่องว่างเราก็สั่งผลิตไว้อีกนะครับ สั่งผลิตไว้อีก นะฮะ2ช่องที่ว่างผลิตอะไรอันนี้นี่อะไรที่มันเราใช้บ่อยๆมีความจำเป็นต้องใช้บ่อยๆอ่ะแล้วมันไม่ค่อยพอใช้ก็เอานั้นแหละครับทีนี้ไอ้วันนี้แอดจะพามาดูนี่เลยครับแคมเปญ นี่ฮะไล่เรื่องแคมเปญอย่างเดียวเลย แคมเปญเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่หอข้อมูลก่อนเลยฮะอันแรกเลยไล่ลงไปเลยนะครับเนี่ยไล่เรียงลงไปเลยเนี่ย เรียงลงไปเลยนะครับ ก็ไล่ตั้งแต่หอข้อมูลนะหอข้อมูลเนี่ยในแต่ละวันเนี่ย นะครับเราเข้ามาแค่1ชั้นก็พอ มาเก็บ1ชั้นนะฮะแต่ถ้าไม่ให้เสียเวลาก็ จะทดลองใช้วิธีข้ามการต่อสู้ก็ได้นะครับ ข้ามการต่อสู้แต่แอดจะลองดูนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คือหอข้อมูล
どうじゃ。行きますか。
ลองดู ก็ลองดูแนวว่าเราจะรอดไหมก็ดูนะครับนี่ครับของเราลดตรงนี้
海の人と
แล้วก็ของฝ่ายเรดชิปลดตรงนี้นะครับ
染みで分かったじゃない。
ดูซิว่าใครลดเยอะกว่ากัน
楽しか永遠に凍ってこの剣にかけて勝利を。
นะฮะ แถบแดงกับแถบน้ำเงิน ถ้าอย่างนี้มีโอกาสที่เราจะชนะได้นะครับ
海を相手に
โอเค
戦ってるようじゃない。情報タイムを開始。
ค่อนข้างจะมั่นใจได้ว่าเราชนะ
永遠に凍って。
นะฮะ แต่ถ้าเราจะ2ชั้น3ชั้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าชั้นหลังๆเราจะชนะไหม
基本ショットだけでクリアできるよ。
โอเคแอดจะแค่ชั้นเดียวนะครับ ออกไป ก็จะได้แกนปลุกพลังมานะครับ เนี่ยหนึ่งรายการแล้วนะครับ ต่อไปรายการจำลองเนี่ยจริงก็ จำลองการฝึกเนี่ยเราไม่ต้องก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรามาทำเราก็จะได้ Star Bit เนี่ยฮะเราจะมาเก็บ Star Bit ได้ ก็แล้วแต่เรานะครับ มี2รายการเนี่ยพลังประสานโปรไซออนนี่ก็ได้มาลองดูนะครับ ก็แต่แอดจะไม่ค่อยได้เข้ามาตรงนี้ ก็ค้นเสบียง เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย แอดใช้วิธีง่ายสุดก็คือ นี่นะครับ เคลียร์ด่วนเลย ปั๊บเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ ก็จะได้นี่ฮะ นี่ได้แกนนี่มาแกนนี่คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็คือเหรียญสำรวจนะครับ แล้วก็จะได้แกน skill นะแกน skill 2รายการ อันนี้รายการหนึ่งวัดโค้ดปรับปรุง โค้ดปรับปรุงนี่ก็จำเป็นนะครับ ชิปเสริมพลัง plug-in เนี่ยโอ้โหจำเป็นทั้งนั้นเลยนะครับจำเป็นทั้งนั้นเลย ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ชิปเซตพลังงานโอเค นะฮะเนี่ยครับเราก็ใช้แอดจะใช้อย่างนี้นะเรียบร้อยแล้วก็ผ่านไป ก็ไปดูวิเคราะห์แกนวิเคราะห์แกนเนี่ย อันนี้ยังไม่เปิดตอนนี้ใช้ที่อันนี้อยู่นะครับ อันนี้อยู่ก็ลองเข้าไปดูว่า เราจะดันไหวสักแค่ไหนนะครับ34ลองดูนะครับ เอาลองดันที่34นี้ก่อน ลองดูนะฮะ เนี่ยแล้วอาจจะเอาสักด่านละ1ก็ได้ หรือถ้าไม่พอจริงเอ้ยอันนี้มันมี 43 กับ 46 มันจะมีข้ามการต่อสู้ด้วยนะ ลองดูก็ได้นะปั๊บ มันจะรัดเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว ลองดูนะครับ ผ่านไม่ผ่านเรารู้เลย ถ้าอย่างนี้โอเคเราผ่าน
もう終わりか。
นะฮะ เราผ่านเราก็เนี่ยออกเลยเนี่ยแอดจะมาแค่วันหนึ่งแอดมาแค่ครั้งเดียวพอ ครั้งเดียวพอเนี่ยฮะครั้งเดียวพอแล้วไอ้ก็ผ่านไป arena แต่ถ้ามีเวลาเหลือก็โอเคนะครับ arena เนี่ย มันอันนี้ต้องทำเองนะครับ มันข้ามไม่ได้เข้ามาก็รับรางวัลก่อน รับรางวัลเสร็จเราก็ดูว่าพลังเราเท่าไหร่นะครับ พลังรวมของเรา3ทีมนะครับเนี่ย3ทีม3ทีมได้เท่าไหร่ได้1.2 ล้านใช่ไหม1.2 ล้านนี่ก็เราก็ มาลุยกับ780,000เนี่ยเราชนะแน่ นะฮะ1.2 ล้านเราก็มาตี780,000เราเอารางวัลไม่ว่ากันเนาะ น่าเชื่อว่าหลายๆท่านก็ ที่ทีมเล่นเกมด้วยกันก็คงประมาณนี้แหละครับ เราเล่นเพื่อเอารางวัลนะเนาะ นี่ให้ยืนยันเลยปั๊บ แล้วเราก็ไปลุยคนที่2ต่อใช่ไหม880,000นี่ก็ยังได้อยู่นะเนี่ย880,000เนี่ยเอาได้อยู่ ได้อยู่แต่เราอาจจะแพ้ก็ได้นะ ไม่ใช่ชนะทุกครั้งนะครับ บางทีเลือกพลังต่ำกว่าเราเนี่ยแต่เรากลับแพ้เนี่ยอัพเนี่ย802เนี่ยได้นะครับนี่802เนี่ย802นี่ก็ได้อยู่อ้าวเลย นะครับจะใช้วิธีนี้ครับ ก็ใช้เวลาประมาณ10กว่านาที นะฮะ ยังอยู่อีก1ใช่ไหมครับเพราะแอดได้4นะ ไอ้ประเภท1ล้านขึ้นนะแอดไม่เอาเอา822นี่ ท้ายสุดเลยนะครับล่างสุดเลย822เนี่ยฮะ นะครับแอดก็จะได้ตอนนี้ก็เลยขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่20นะครับอันดับที่20ก็ รับรางวัลไปก่อนพรุ่งนี้แอดจะได้รางวัลเต็มนะฮะเราก็จะมา arena ธรรมดาช้าทีมเดียว arena ทีมเดียวของเรา 403,000 403,000แอดจะลุยกับ 203,000นี่นะครับเนี่ยชนะเพื่อความชัยชนะที่แน่นอนนะครับเพื่อชัยชนะที่แน่นอน รางวัลจะได้ชัวร์นะครับ ทีนี้ก็ 403,000ใช่ไหมครับมีให้เลือกไหม เต็มที่ก็คือ 150,000แรง68นี่นะครับ นี่ดีกว่า 150,000เนี่ยอันนี้แน่นอนชัวร์ครับ ชัวร์นะครับ แรงเราก็จะขึ้นมาต่อไป 403,000กับ 403,000เนี่ยเราอาจจะ ดันไม่ไหว แอดไปดัน 270,000นะฮะ แรง72เนี่ย เนี่ย ชนะแน่นอน รางวัลชัวร์ๆครับชัวร์ๆแรงเราขึ้นเป็น40เหลืออีก1ครั้ง เหลืออีก1ครั้ง 370,000 370,000กับ 403,000เรามีโอกาสแพ้ได้เพราะของเขาเนี่ย LR เพียบเลย เทียบของเราแล้วเนี่ยฮะเนี่ย เทียบของเรากับของเขาแล้วเนี่ย นะฮะ ไม่แน่มีสิทธิ์เรามีสิทธิ์ล่วงนะครับเอา 201,000ดีกว่า แรง63เนี่ยครับนี่อันที่ คนที่2นี่นะครับ เรียบร้อยแค่นี้พอแล้วนะครับพอแล้วรับรางวัลนี่เป็นรางวัลของเมื่อวานนะครับ รับรางวัลเสร็จกลับไปก็ไล่ไปปฏิบัติการพิเศษ ปฏิบัติการพิเศษ อันแรกเลยนะครับ step 8ยังอยู่คาอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ผ่านหมดแล้วนะครับ อันนี้ผ่านหมดแล้วผ่านหมดแล้วผ่านหมดแล้ว4บอสแล้วนะครับตอนนี้บอสที่5 step 8นะครับลองดู บอสที่5 step 8ลองดูนะครับ Queen อะไรโยเล Royal Queen นะครับ Royal Queen นะฮะ ลองดูนะถ้าเกิดเวลาน้อยเนี่ยแอดก็จะเข้าไปตีครั้งเดียวพอ นะตีครั้งเดียวพอเลย เพื่อ save เวลาเข้าไปรับรางวัลไปตีรับรางวัลตีรางวัลแล้วก็ออกฮะ เพราะเราเวลาไม่เยอะ แต่ถ้าวันไหนที่เรามีเวลาเยอะเช่นวันหยุดเนี่ยฮะ วันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ย เราอยู่บ้านมีเวลานะก็อาจจะ เยอะหน่อย
こうして。
นะอาจจะเยอะหน่อย อาจจะไล่สักชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ยฮะชั่วโมงกว่าๆก็ครบรายการพอดี นะฮะ โอเคเนี่ยผ่านแล้วเห็นไหมครับ
本日の回答タイムはここまで。
ผ่านแล้วแอดก็พอก่อนนะฮะไว้พรุ่งนี้เข้ามาแล้วค่อยต่อก้าวอย่างเงี้ยนะครับแอดจะไม่ลุยยาว อันนี้ยังเข้าไม่ได้ ส่วน custom raid เนี่ย custom raid เนี่ย140เนี่ยบางทีแอดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาลุยอ่ะ แต่พูดถึงนั้นก็เข้ามาลุยได้นะครับ เข้ามาลุยได้ อันเนี้ยเป็นบอสที่เรา ตั้งเองจะต้องการตั้งความยากง่ายเท่าไหร่ก็ตั้งเองนะครับเนี่ยความยากง่ายเนี่ยตั้งเองนะครับเนี่ยนะครับจะให้บอสมีอะไรก็จะเท่ากับเพิ่มระดับความยากเข้าไป อันนี้พื้นฐานก็คือเลเวล140ของบอสนะครับ แต่เราจะเพิ่มไป160ก็ได้180ก็ได้นะครับ แอดยังไม่เข้านะครับ ผ่านไปก่อนนะครับ แล้วก็นี่คือ อันดับที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับ1.6 ล้าน 1.5 ล้าน 1.4 ล้านนะฮะ แอดก็จะลองกลับไปก่อนนะครับแอดยังผ่านไปก่อนนะครับแอดเวลาไม่มี แล้วก็นี้ก็ไป อนุสรณ์สถานกับบุกยึดนะฮะ บุกยึดแค่แอดทำไปเสร็จหมดแล้วนะครับแอดทำไปเสร็จหมดแล้วเนี่ย บุกยึดนี่ต้องรอให้มันเปิดอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอนุสรณ์สถานเนี่ยแอดไปอยู่ที่ area 17นะครับ area 17แอดไปแพ้อยู่ที่ wave 161นะฮะ wave 161เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าเรามั่นใจจะลุยเราก็ลุยต่อแต่แอดคิดว่าแอดยังไม่ลุยครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปแพ้อยู่ที่ wave 161เนี่ยยังไงมันคงไม่ผ่าน area 17แอดก็เลย ไม่เข้าไปลุยนะครับ save เวลาตรงนี้นะครับท่านี้ก็ถือว่าจะเสร็จแล้วฮะเข้าไปสู่ปฏิบัติการกิลก็ครั้งเดียว นะปฏิบัติการกิลก็เข้าไปลุยครั้งเดียวเองนะครับเนี่ย เข้าไปลุยเสร็จแล้วแอดก็จะมา เคลียร์ด่วน นะมันเข้ากิลไปตีบอสกิลได้3ครั้งแอดตีครั้งเดียวแล้วอีก2ครั้งแอดจะมาเคลียร์ด่วนแค่นี้เองเสร็จแล้วนะฮะแล้วเราก็จะมีเวลาเหลือ มาเคลียร์เรื่องรางวัลเรื่องอะไรข้างหน้านะฮะต้อง login กิลทุกวันนะครับ login กิลทุกวันนะครับแล้วจะเข้าไปตีบอสกิลก็อะไรก็บริจาคกิลนะครับบริจาคกิล นะฮะบริจาคกิล10ครั้งเพื่อรับรางวัลเรานะครับแล้วก็จะเข้าไปตีบอสกิลก็ตองสีส้มเนี่ยได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะก็ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ เรื่องของแคมเปญนะครับเรื่องของแคมเปญตียาวเลยนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น แนวทางเป็นไกด์ให้เพื่อนๆได้พอสมควรนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับ starseed นะครับ a s n i a Tiger พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ